สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชยา หมั่นตรวจ นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่สี่ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้จะมานำเสนอบทเรียนออนไลน์เรื่องโครงสร้างของโลก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สาระการเรียนรู้ที่สาม โลกดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วย โครงสร้างของโลก การแบ่งโครงสร้างของโลกแต่ละชั้น โครงสร้างของโลกภายนอก แล้วก็โครงสร้างของโลกภายใน จะตื่นเต้นและสนุกแค่ไหน มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
แต่ถามชาวประมง
สวัสดีค่ะ
ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อคุณครูจิรัสยา หมั่นตรวจนะคะ
ตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องโครงสร้างของโลกนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆที่เข้ามาก่อนนะคะ มีใครเข้ามากันหรือยังเอ่ย เอารัตนาเข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้ว อ่า พรประภา
อ่อนเธอทำร้ายจนตกตรม
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกัน
ดวงใจของฉันช่างแสนระทม
ไม่ทรา นักเรียนตื่นกันหรือยังเอ่ย
ด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ
วันนี้อากาศดี
ปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่
โอเค
สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้นตายฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ
แป๊บหนึ่งนะคะ มีใครได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของโลกมาก่อนไหมเอ่ย เราจะได้ไปกันเร็วๆเนาะตามที่คาบก่อนครูได้บอกไว้ว่าให้ไปศึกษาเรื่องโครงสร้างของโลกมา
แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวาฬที่
อ่ะเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะอ่ะ
ล้มตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเราก็จะไปเริ่มรู้จักกับกำเนิดของโลกก่อนนะคะนักเรียน อ่ากำเนิดโลกเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว มีกลุ่มก๊าซในเอกภพบริเวณ หนึ่งนะคะ รวมตัวกันเป็นหมอกเพลิงที่มีชื่อว่าโซลาเนบิวลานะคะ แรงโน้มถ่วง ทำให้ กลุ่มก๊าซยุบตัวลง หมุนตัวเป็นรูปจาน นักเรียนคิดภาพตามนะคะ ใจกลางมีความร้อนสูงเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชั่น นักเรียนรู้จักปฏิกิริยาแบบฟิวชั่นไหมคะ ฟิวชั่นก็จะเป็นปฏิกิริยาที่รวมตัวนะคะ กลายเป็นดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่าดวงอาทิตย์นะคะ ที่อยู่รอบๆมีอุณหภูมิต่ำกว่า รวมตัวเป็นกลุ่มๆมีมวล สารและความหนาแน่นมากขึ้น กลายเป็นดาวเคราะห์นะคะในที่สุด อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ไม่ไม่เดี๋ยว การ การ การแบ่งโครงสร้างโลกผลจากการตรวจสอบการเคลื่อนไหวในของนักวิทยาศาสตร์นะคะ โครงสร้างภายในโลกแสดงลักษณะเป็นชั้น แต่ละชั้นมีสมบัติทางกายภาพทางธรณีภาค ฐานธรณีภาคมีโซเฟีย แก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในค่ะ อ่า เราก็จะไปรู้จักกับโครงสร้างของโลกนะคะ อ่า นักเรียนดูตามภาพนะคะ อ่า เรามาเริ่มรู้จักจากชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเปลือกโลกนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ อ่า จะอยู่นอกสุดนะคะ ถัดจากเปลือกโลกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นธรณีภาคตรง ชั้นที่เป็นสีแดงๆค่ะ อ่า ทันไหมคะนักเรียน อ่า ถัดจากธรณีภาคก็จะเป็นฐานธรณีภาคตรงสีส้มๆค่ะ ถัดเข้ามาจากสีแดง อ่า กระเถิบเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นเนื้อโลกชั้นล่าง ตรงนี้จะ ตรงสีส้มๆข้างในค่ะ จะเยอะหน่อยตรงนี้ แล้วก็ ถัดมาอีกก็จะเป็นแก่นโลกชั้นนอกค่ะ อ่า เถิบเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ตรงกลางๆข้างในนะคะ ก็จะเป็น เป็นแก่นโลกชั้นในนะคะ อ่า นัก นักเรียนทันไหมคะ อ่า ถ้าทันแล้วเราก็จะไปต่อกันเลยนะคะ อ่า แก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในนะคะ แก่นโลกชั้นนอก outer core นะคะ เป็นชั้นที่อยู่ใต้มีโซเฟีย มีความลึกประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากผิวโลกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแก่นโลกชั้นในนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ outer core inner core นะคะ ก็จะอยู่ลึกประมาณ นักเรียนเห็นไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ จนถึงจุดศูนย์กลางของโลกค่ะ ถัดไปนะคะ ชั้นเนื้อโลกเป็นชั้นที่อยู่ถัดไปจากชั้นเปลือกโลกเป็นส่วนมากนะคะ เป็นส่วนของของแข็งมีความลึกประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร อ่ะ เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเนื้อโลกชั้นล่างกันนะคะ ก็จะเป็น lower mantle นะคะ มีความหนาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั้นนี้นะคะ เนื้อโลกชั้นล่างจะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ เมื่อรู้จักกับเนื้อโลกชั้นล่างถัดมาก็จะเป็นเนื้อโลกชั้นบน ก็มีความหนาประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร แบ่งเป็นเนื้อโลกชั้นบนตอนล่างและก็เนื้อโลกชั้นบนตอนบนนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น ชั้นเปลือกโลกนะคะ ตามที่ชี้เลยนะคะ ตรงลูกศรสีส้มๆนะคะ เปลือกโลกในเปลือกโลกส่วนมหาสมุทรนะคะ ก็จะมีความหนาเฉลี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นหินบะซอลต์นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแมกนีเซียม ซิลิคอน และออกซิเจน ดังนั้นนะคะ โลกส่วนนี้จึงถูกเรียกว่าไซมานะคะ โดย คำว่าไซมามาจากอักษรสองตัวแรกของธาตุซิลิคอนค่ะ กับแมกนีเซียม ต่อมานะคะก็จะเป็น ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะเป็น เปลือกโลกทวีปนะคะ มีความหนาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิตนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิคอน อลูมิเนียม และออกซิเจน และโซเดียม และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือโพแทสเซียม ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าไซอันนะคะ มาจาก อักษรตัวแรกของธาตุซิลิคอนกับอลูมิเนียมค่ะ อ่ะ ก็ตามภาพเลยนะคะ อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ข้างบนสุดก็จะเป็นส่วนของทวีปนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นเปลือกโลกทวีป ถัดลงมาอีกก็จะเป็นส่วนบนสุดของเนื้อโลก แล้วก็ชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นฐานธรณีภาคนะคะ อ่ะ อ่ะ นักเรียนได้เรียนไปพอจะเข้าใจไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนเนาะ เผื่อตรงไหนไม่เข้าใจก็ค่อย มาถามครูนะคะ อินบ็อกซ์มาก็ได้ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ